สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนฉันยังไม่ตายโฟกัสฟาดแซบโดนปล่อยข่าวปลอมเสียชีวิตกะทันหันลั่นรอดูธรณีสูบหลังจากเมื่อก่อนหน้านี้วันที่ สิบสอง ตุลาคมนักแสดงสาวโฟกัส จีระกุลได้โพสต์ภาพตนเองกำลังนอนให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลพร้อมข้อความว่าตัวเองป่วยลำไส้อักเสบติดเชื้อแบคทีเรียเนื่องจากไปกินหอยแครงกลางดึกซึ่งแพทย์ได้ให้นอนแอดมิดรอดูอาการสองคืนเพราะยังมีแผลในลำไส้อยู่ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับแห่เข้ามาให้กำลังใจรัวๆแต่ไม่วายกลับมีมือดีนำภาพข่าวของสาวโฟกัสที่ตัวเธอเข้าโรงพยาบาลนั้นมาทำเป็นภาพขาวดำอีกทั้งยังนำภาพของเธอมาทำเป็นสีขาวดำแล้วใส่ข้อความว่า อาร์ ไอ พี พร้อมกับแคปชั่นว่าด่วนโฟกัส จีระกุลแฟนฉันเสียชีวิตกระทันหันที่โรงพยาบาล อาร์ ไอ พี งานนี้สาวโฟกัสจัดหนักโพสต์ฟาดกลับสุดแซ่บว่านี่คือวิญญาณโฟกัสเป็นคนพิมพ์เองที่นี่ร้อนมากร้อนเหมือนนรกแต่ดูไปดูมาก็คุ้นๆอ๋อฉันอยู่ในประเทศไทยนี้เองฉันยังไม่ตายฉันจะมีชีวิตรอดูคนชั่วโดนธรณีสูบพร้อมกับคอมเมนต์อีกว่าใส่บาตรให้ด้วยขอเป็นชาบูหมูทะแซลมอนซาซิมิขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ